ดูในคลิป YouTube มาเนี่ยถือว่าอันให้สิ่งที่พิเศษกับพี่ๆก็แล้วกัน มองว่าอันเป็นคนพิเศษบ้าง ตัวเนี่ยลดราคาให้เหลือ อันมีความพิเศษมามอบให้กับคุณลูกค้าสุดพิเศษของอันในคลิปวิดีโอตอนนี้ครับ มีรถกระบะตอนเดียวอยู่หนึ่งรุ่น ที่อันต้องการจะขายสด เท่านั้น ตามสภาพสวยเดิมเจ้าของดูแลรักษาดี เอาไว้ใช้งาน เพราะนั้นฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์ ถ้าเกิดชอบคันนี้ทำยังไงครับ โทรติดต่ออันมาสิครับ จองล็อกตัวรถไว้ก่อนเลย 100 บาทมีคันเดียวเท่านั้นกับรถกระบะรุ่นนี้ครับ NISSAN NAVARA 2.5 XE CNG ปี 2013 ไมล์คันนี้จะอยู่ที่ 150,000 โล เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยอันอยากจะเรียนชี้แจงให้กับพี่ๆได้ฟังกันในคลิปนี้ ตัวนี้อันขายให้กับลูกค้า Walk in หน้าร้าน ลูกค้าสุดพิเศษใน YouTube จะได้อีกแบบหนึ่ง ลูกค้าที่ไม่ได้ดูใน YouTube ก็จะไม่ได้แบบสุดพิเศษอย่างนี้ รถเป็นสีขาวเดิมอะถามว่ารถมาจากไหนเป็นรถเทิร์น เจ้าของมือเดียว ถ้าเกิดมันมีมือ3มือ4มือ5มือ6มันจะไม่อยู่ที่ 150,000ไหมล่ะ เป็นไปไม่ได้ มาดูเครื่องกันหน่อยครับ 2.5 เนี่ยมีใส่โช้คฝากระโปรงมา เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟัง ตัวนี้เราก็จะไม่ค่อยเห็นกันบ่อยมาก นี่เป็นไง แชะเดียว เครื่องฟิตเดิมๆ ปรับเปลี่ยนการใช้น้ำมันมาเป็นตัว CNG ใช้ได้ตามปกติ อันจะบอกให้นะ อันจะบอกอะไรให้ฟังดีๆอย่างหนึ่ง อันขายรถสดจริง นะครับ อันขายสดจริงคันนี้ แต่อันก็ไม่ได้ขายตามสภาพ ซึ่ง รับประกันได้เลยว่าตัวนี้อันไม่มีการรับประกันหลังการขาย แต่อย่างที่อันได้มีการบอกไปว่าไม่ได้ขายตามสภาพ แต่สิ่งที่พี่ๆจะได้เนี่ยคุณลูกค้าสุดพิเศษของอันทุกคนนะฮะ ดูเราได้รถอะไร ตอนเดียวปี 13 เครื่องแม่งใหม่กิ๊กเลย นะครับ สมมุติอย่างในกรณีเราดูรถไม่เป็น เราดูเครื่องไม่เป็น เราไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือ ง่ายมากเลย เสียงเครื่องเป็นยังไงบ้าง ลองฟังเสียงเครื่องที่เสียงเครื่องเป็นยังไงบ้าง มีเสียงอะไรปิดๆแปลกๆไหม ไม่มีนะ น็อตมีรอยถอดชัดเจน นะครับ ตัวนี้มีการถอดฝากระโปรงไปเก็บสี แล้วก็มีการถอดเปลี่ยนใส่โช้คฝากระโปรงด้านหน้า แบตเตอรี่เนี่ยถามว่าเป็นตัวปี 2013 ไหมโอ้โหอันไม่เคยมองใครโบนะแล้วก็อย่ามองอันโบด้วยตัวนี้อันเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้กรองอากาศเนี่ยอันลื้อแม่งเลยนะกล่องฟงกล่องฟิวระบบไฟทุกอย่างอันเช็คให้หมดตรงๆนะฮะไม่มีอ้อมนะครับซื้อรถอันน่ะเราเป็นคนแบบง่ายๆอันส่วนใหญ่อันจะขายกับคนที่รายได้ไม่สูงมาก นะครับเพราะว่าอะไรในกลุ่มจำนวนนั้นเนี่ยในประเทศเราคือมีเยอะทั้งในกรุงเทพปริมณฑลและก็ต่างจังหวัดแต่อย่างหนึ่งเนี่ยที่เราสามารถที่จะสื่อสารแล้วก็เข้าถึงกับเขาได้นั่นก็คือเขามีเงินไม่เยอะ แต่เขาอยากจะได้รถไว้ไปใช้ขับไว้บรรทุกเข้าสวนเข้าไร่ไว้ซื้อของอะไรอย่างพวกนี้มันมีอยู่แล้วครับมันไม่ใช่ว่าไม่มีต่างจังหวัดเนี่ยบอกเลยว่า I love you ทุกคน กรุงเทพอันก็ I love you ทุกคนเพราะนั้นจะ I love you อันกลับหรือเปล่าพี่ตัดสินใจเอาเอง ส่วนล้อเนี่ยเป็นล้อกระทะแบบนี้ ข้างหน้าเนี่ยดูมันใส่มิชิน XCD มา ตัวนี้นะเป็นยางปี 19 แต่มันก็โล้นแล้วแหละนะครับแต่มันยังใช้ได้อยู่ภาษี 67 หมด 30 มกราก็คือหมดไปแล้วแหละนะครับเดี๋ยวนี้อันจัดการให้ไม่มีปัญหาเรื่องเล็กน้อยพรบป้ายวงกลมอะไรพวกนี้ดำเนินการให้หมดดูภายในแดนจะไปอยู่ฝั่งโน้นคือสภาพสำหรับรถปี 13 ตอนเดียวเนี่ยแม่งเป็นแบบนี้ ไม่มีหรอกครับอันจะบอกให้ เครื่องเสียงเป็นไง อันนี้เป็น AM FM อันนี้เป็น FM นะ อันจะเปิดไปที่คลื่นเพลงฝรั่ง แค่นี้พอเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ใช้ได้ปกติแอร์เย็นเพลงเพราะนะฮะมี power outlet นะครับให้อยู่ตรงนี้ ก็ต่อไว้ตัวหัวเชื่อมต่ออะไรพวกนี้ก็ว่าไปส่วนเกียร์6 สปีดนะแล้วก็พวงมาลัยนี่โอ้โห ดูนี่แม่งสวยมากนะมันไม่ได้เก็บอะไรเยอะหรอกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดยังเอามาขายถูกเนี่ยเราอาจจะเก็บอะไรเยอะไม่ได้ไมล์ 153,454 กิโล นะครับไอตัวถังแก๊สเนี่ยจะเป็นแบบนี้ ถามว่าตัวถังนี้ถังเดิมไหมถังเดิมดินะเพราะว่าอะไรดูจากตัวแม็กไลเนอร์มันเป็นเขียนว่านิสสันเห็นไหมอันนี้เปิดได้ เปิดฝั่งนี้ นี่ CNG เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยไอเรื่องของอายุถังแก๊สเนี่ยจัดการให้ นะฮะชัดเจนนะครับอันขายสดแล้วไงอ่ะอันก็ขายรถที่แบบ ไม่ได้ให้พี่มาเสี่ยงดวงอ่ะ บางคนบอกว่าเฮ้ยโอ้โหแบบนี้พี่ไปซื้อในกลุ่มดีกว่าเฮ้ยคันแบบเนี้ยราคาหลักหมื่นเองมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ถ้าเกิดอย่างรถแม่งไม่สวยจริงอ่ะมาเอามาขายไม่ได้หรอกอันจะบอกให้เอาไว้ใช้แบบขนหญ้าขนอะไรแบบนี้ยังดีกว่าอีกตัวนี้นะ 149,000เนี่ยเอาไป 149,000แค่นี้ก็ถูกมากแล้วนะฮะสำหรับรถปี 2013 เบนซิน นะครับแต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่า ดูในคลิป YouTube มาเนี่ย ถือว่าอันให้สิ่งที่พิเศษกับพี่ๆก็แล้วกัน มองว่าอันเป็นคนพิเศษบ้าง ตัวเนี่ยลดราคาให้เหลือ 119,000 บาท ไม่ต้องไปจัดไฟแนนซ์แม่งหรอกครับ ซื้อสดแม่งไปเลย ราคาเนี่ยลดให้ไม่ได้แล้วจริงๆ ไม่ได้อะไรเลยครับ เพราะนั้นเนี่ยอันบอกแล้วว่าอันล้างทำความสะอาด น้ำมันเครื่องระบบแอร์นะครับช่วงลงช่วงล่างทุกอย่างอะไรอันสามารถทำได้แบบไม่เหนื่อยไม่เจ็บตัว ไม่เสียอะไรเยอะอันทำให้ได้หมดเลย ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เพราะนั้นเนี่ยราคาสุดท้ายแล้วอย่าต่อเลยครับ 119,000 บาท นะ เอาราคานี้ไปเถอะ เชื่ออันแม่งคุ้ม ไม่ต้องไปลงทุนกับในพวกกลุ่มเฮ้ยหลักหมื่นโอ้โหรถแม่งอย่างกับแบบเศษสังกะสีอ่ะเนี่ยซื้อกับบัตรแบบนี้ดีกว่า คุ้มแล้วก็จบกว่าอยู่แล้ว ทดลองขับได้ด้วย นะ มั่นใจ 100% ขายรถจริงๆนะครับไม่ได้ขายเศษเหล็ก ตัวนี้ถ้าเกิดสนใจนะ โทรติดต่อได้เลย 0891104954 หรือ Line แอดปฏิพัทธ์ออโต้บอกด้วยดูคลิปมา ถ้าเกิดไม่ได้บอกก็เอา 149,000 บาท แต่ถ้าเกิดบอกว่าดูคลิปมา 119,000 บาท จบห้ามต่อรอง และเดี๋ยวเจอกันครับ